งามกายงามทั้งใจ เบลล่าราณีเข้าวัดทำบุญต้อนรับปีใหม่ นางเอกสาวเบลล่าราณีถือเป็นนางเอกสายบุญที่งามทั้งกายงามทั้งใจ เพราะแฟนๆมักเห็นเบลล่า ออกมาโพสต์ภาพเข้าวัดทำบุญอยู่หลายต่อหลายครั้ง ล่าสุดเบลล่าก็สวมชุดขาวไปทำบุญที่วัดเนื่องในวันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ประจำปี 2022 พร้อมข้อความผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัวไว้ด้วยว่าเนื่องในวันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เบลขอน้อมนำบุญและความเป็นมงคลมาสู่ทุกท่าน ขอให้ปีใหม่นี้ทุกคนมีแต่ความสุขสวัสดี สุขภาพแข็งแรงปรารถนาสิ่งใดที่ดีงามขอให้สิ่งนั้นจงบังเกิดแก่ทุกคนนะคะ ท่ามกลางแฟนคลับที่ได้เข้ามาอนุโมทนาบุญพร้อมอวยพรปีใหม่ให้เบลล่าเนืองแน่น